ใครที่กำลังมองหารถผ่อนสบายๆนะครับ ใช้งานง่ายๆ ทนๆ ผ่อนแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาท ต้องดูคันนี้เลย Toyota Yaris 1.2G ปี 2016 ตัวท็อปเลยนะครับ ราคา 289,000 บาท ผ่อน 5,000 กว่าบาท ตลอดอายุสัญญา มาครับผม วันนี้เอาใจสายผ่อนถูกนะครับผมกับเจ้าคันนี้เลยแนะนำนะ ใช้ดีประหยัดน้ำมันแล้วก็ใช้ทนมากๆ กับเจ้าตัว 2016 Toyota Yaris 1.2G เป็นตัวท็อปเลยนะครับ เดี๋ยวพารีวิวสักนิดนึงว่าออปชั่นมีอะไรให้ไปบ้างนะครับ เริ่มที่ไฟหน้าเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้มาแล้วสวยๆใสๆแบบนี้นะครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบนี้เลยนะ ตัวรถเป็นสีขาวเงาๆฉ่ำๆสภาพสีให้เต็มร้อยทั้งคันนะครับผม ของแถมอย่างแรก Max CE 28 ลงไปให้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ก่อนตัว G ตัวท็อปต้องมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะ ที่เปิดประตูรถเป็นสีโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีชุดแต่งตรงนี้ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงานนะครับผม ด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังไฟสวยใสปิ๊งเลยคันนี้ แล้วก็ตกแต่งชุดโครเมียมมาให้ ปลายท่อซิ่งค้ำล่างติดตั้งมาให้เรียบร้อย เป็นตัว G ชัดเจนนะครับนี่ตัว G ชัดเจนนะ เดี๋ยวพามาชมภายในกันต่อครับ ภายในนะครับบอกเลยว่าคันนี้สภาพใหม่มากๆนะ เดี๋ยวดูที่ออปชันก่อนเลย พวงมาลัยนะครับมัลติฟังชันจัดมาให้ วิทยุแอร์ออโต้จัดมาให้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว push start ติดตั้งมาให้ แล้วที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังทั้งคันด้วยนะ ดีไซน์ภายในดำๆดุๆสวยๆเข้มๆแบบนี้เลย แล้วเลขไมล์น้อยมากๆ ไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้น โอ้โห หายากสุดๆนะ ถ้าเลขไมล์ขนาดนี้ แล้วอย่างที่บอกนะครับ คันนี้ได้เบาะหนังรอบคันทั้งคันเลยจริงๆนะ เบาะหนังตัวนี้สามารถปรับพับแล้วก็ใส่ของได้เยอะเลย เพราะตัวนี้เป็นรถแฮชแบ็กนะครับ สามารถจุของได้เยอะเลยจริงๆห้องเครื่องแห้งๆนะครับผม หัวน็อตไม่มีขยับนะ สติ๊กเกอร์อยู่ครบ ของเรายึดเรื่องนี้เป็นหลักเลยเรื่องคุณภาพและเรื่องสภาพของตัวรถนะ บอกเลยว่ารถเราเกรด A ทุกคันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม รถสวยไม่สวย ผู้ชมไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ดูนี่เลยครับ Inspection by One Two Car รถของเรานะครับ ผ่านการตรวจคัดสภาพมาจากบริษัทที่เชื่อถือได้ระดับประเทศนะครับ ว่ารถเราไม่ได้มีการย้อมแมว หรือว่าชนเฉี่ยวมาแล้วซ่อมมาขายท่านนะครับผมการันตีเรื่องคุณภาพมากๆนะ ราคานะครับ 289,000 บาท ผ่อน 5,000 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ ยังไม่พอครับผม ฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายนะวันออกรถนะ ทุกค่าใช้จ่ายผมซับให้ฟรีให้หมด ลูกค้าออกรถ0 บาทได้เลย ลูกค้าที่อยู่ไกล หรือว่าไม่มีเวลาเข้ามาดูรถ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ท่านฟรีทั่วไทยนะครับผลผ่านผมส่งรถให้ท่านฟรีทั่วไทยด้วยนะครับผม ติดต่อเข้ามาครับ จะ inbox หรือโทรเข้ามาสายตรง 095-459-6494 วิน VKK & SON ครับผม